ตอนนี้ก็พามาดูบริเวณโรงแรมคีรีรัฐรีสอร์ทนะครับ ที่ผมกำลังพักอยู่ ดูบรรยากาศรอบๆสิครับ
Wow.
สวยงามมากและมีสระน้ำด้วยนะ โอ้โห อย่างนี้จะไม่มาพักก็ไม่ได้แล้ว อ่ะ ตอนนี้เรามาดูว่าเรากำลังจะไปไหนกัน
ไป เรามาถึงแล้ว Mother Say No แม่บอกว่าไม่ เข้าไปดูกันข้างในมีอะไร แม่ แม่บอกว่าไม่นะครับ ขึ้นมาแล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย สงสัยเราจะต้องไปหาอะไรกินพิซซ่า โอ้เจออาหารเจด้วย ว้าว
เพราะความสวยยอมกันไม่ได้